ปัจจัยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองไทยค่ะ ภาครัฐทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังก็บอกว่า เงินบาทที่แข็งค่าเนี่ยมันก็กระทบกับรายได้หลักของประเทศทั้งเรื่องของการส่งออกและก็การท่องเที่ยว มีมาตรการที่จะเตรียมหารือกับแบงก์ชาติเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน แล้วก็บอกนะคะเมื่อทิศทางการเงินของโลกลดอัตราดอกเบี้ย เช่นเฟดแล้วก็อีกหลายภูมิภาคเลยค่ะ ดังนั้นก็ควรจะต้องพิจารณาว่าจะชะลอการแข็งค่าของเงินบาทอย่างไรเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ยังเปิดตัว Digital Trade บริการส่งสินค้ามาตรฐาน โอ ซี เอส Connect Kick Off เปลี่ยนผ่านให้รัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลดิจิทัล แล้วก็เชิญทูตจีนเนี่ยมาพบหารือกัน โดยขอให้จีนสั่งซื้อสินค้ามากขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาที่ไทยนั้นขาดดุลการค้ากับจีน แล้วก็ขอให้ช่วยกระตุ้นนักท่องเที่ยวจีนให้เข้ามาไทยให้เพิ่มเป็น แปด ล้านคนจาก หก ล้านคนแล้วก็คาดว่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินสำหรับการท่องเที่ยวได้ประมาณ สามจุดห้า ล้านล้านบาทนั่นเองเนี่ยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้